อีกเรื่องหนึ่งที่รายการของเราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็กำลังรอดูกันอยู่นะคะว่าครม.เฉพาะกิจนั้นจะเดินหน้าโครงการ Land Bridge หรือไม่อย่างไรในพื้นที่จังหวัดชุมพรระนองด้วยนะคะซึ่งล่าสุดนะคะมีเครือข่ายประชาชนจังหวัดชุมพรระนองจังหวัดปราจีนบุรีได้รวมตัวกันยื่นหนังสือถึงนายกนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะเพื่อขอให้หยุดการขับเคลื่อนกฎหมายพิเศษหรือว่า เอส อี ซี ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะและไม่ให้ขยายพื้นที่ อี อี ซี เพิ่มเติมไปที่จังหวัดปราจีนบุรีด้วยนะคะโดยให้เหตุผลว่ารัฐบาลนั้นมีเวลาน้อยดังนั้นควรที่จะเร่งแก้ปัญหาเรื่องของปากท้องรัฐธรรมนูญและการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก่อนนั่นเองค่ะ ความเคลื่อนไหวนี้นะคะเกิดขึ้นวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมมีเครือข่ายภาคประชาชนภาคใต้และเครือข่ายภาคประชาชนภาคตะวันออกด้วยนะคะร่วมกันยื่นหนังสือไปที่พรรคภูมิใจไทยค่ะเพื่อส่งหนังสือเรียกร้องต่อนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้กลับไปทบทวนนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษและโครงการ Land Bridge ระนองชุมพรรวมทั้งการพยายามที่จะขยายพื้นที่ อี อี ซี ไปยังจังหวัดปราจีนบุรีด้วยเนื่องจากเห็นว่าแนวคิดของการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นสร้างปัญหาในหลายมิตินะคะไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียเชิงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยรวมไปถึงผลประโยชน์ที่ทับซ้อนซึ่งเกิดจากความล้มเหลวในการจัดการของเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะจึงมีความเห็นนะคะว่ารัฐบาลจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยการกลับไปทบทวนแนวทางการพัฒนาก่อนที่จะมีการนำแนวนโยบายเช่นนี้ไปใช้ในภูมิภาคอื่นๆต่อไปค่ะ รวมถึงไม่เห็นด้วยนะคะถ้าหากรัฐบาลจะบรรจุนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษและโครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพร และต่อรัฐสภาที่กำลังมีขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จึงขอเรียกร้องให้พรรคภูมิใจไทยได้ใช้เวลาในการบริหารบ้านเมืองที่มีอยู่ให้เป็นไปตามเจตจำนงของ เอ็ม โอ เอ กับพรรคประชาชนค่ะโดยการเลือกทำในเรื่องที่สำคัญการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ปัญหาปากท้องความมั่นคงของประเทศมากกว่าการประกาศเดินหน้าโครงการการพัฒนาขนาดใหญ่ภายใต้แนวทางการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เป็นมรดกตกทอดมาจากรัฐบาลที่แล้วค่ะ
ขัดแย้งอยู่ในพื้นที่ ทีนี้การที่ท่านนายก มาบริหารประเทศในช่วงเวลาที่จำกัดเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่ควรเอาเรื่องนี้ไปเป็นนโยบายหลัก ควรจะ พูดถึงเรื่องของการสร้าง ความสามัคคีปรองดองของคนในชาติมากกว่าแล้วก็เลือกทำในเรื่องที่จำเป็นตามที่คุณได้ทำบันทึกข้อตกลงเอาไว้ซึ่งจริงๆมันก็มีอยู่สองสามเรื่องนะทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องของปากท้องชาวบ้านแม้กระทั่งเรื่องความมั่นคงความขัดแย้งของไทยกับกัมพูชาอะไรพวกนี้ผมคิดว่าสี่เดือนเนี่ยคุณทำเรื่องเหล่านี้ให้ให้ได้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะขับเคลื่อนโครงการขนาดใหญ่ซึ่งโอเคแหละเราหนีไม่พ้นที่จะต้องพูดเรื่องเรื่องกฎหมายที่จะมาขับเคลื่อนโครงการนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายที่ อี ซี ที่กำลังจะมีการเพิ่มจังหวัดปราจีนบุรีเข้าไปแล้วก็กฎหมาย เอ ดี ซี ที่จะเอาสี่จังหวัดภาคใต้ไปขับเคลื่อนเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษอะไรพวกนี้นะครับผมคิดว่านี่คือเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลที่ จะบริหารประเทศเพียงชั่วเวลาหนึ่งเนี่ยไม่ควรทำเรื่องนี้เราจึงมาส่งเสียงร่วมกันเพราะว่าเข้าใจว่าตอนนี้ตะวันออกตอนกับภาคใต้น่าจะตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน
ค่ะคุณผู้ชมในวันที่ สิบแปด กันยายนนั้นนะคะก็มีตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยมารับหนังสือไปแล้วก็รับปากกับชาวบ้านนะคะว่าจะส่งต่อให้นายกรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยส่วนจะเดินหน้าเรื่องของโครงการ Land Bridge หรือไม่รวมถึง อี อี ซี จะเดินหน้าต่อหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็คงต้องเป็นการตัดสินใจและรอฟังคำตอบที่ชัดเจนจากนายอนุทินชาญวีรกูลกันต่อไปด้วยนะคะ